สะพานลอยที่เกิดเหตุ สูงกว่าพื้นดิน 15 เมตร ถ้าหากคนคนหนึ่งตกลงจากความสูงขนาดนั้น จะต้องเกิดแผลสาหัสอย่างแน่นอน
สาหัสขนาดไหน
ถ้าศีรษะกระแทกพื้นกระดูกต้นคอหัก อาจเสียชีวิตในทันที ถ้าร่างกายตกลงมาก่อน ที่เห็นบ่อยคือกระดูกหัก จากการกระแทกอวัยวะภายในอาจมีการฉีกขาดอย่างรุนแรง กระดูกหักรุนแรงรวมทั้งอวัยวะฉีกขาดอาจทำให้เสียชีวิตได้
หมายความว่าขณะเกิดเหตุนั้นแม้ว่าผู้ตายจะไม่ถูกชนโดยรถยนต์ก็อาจจะตายได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
สาเหตุการตายของผู้ตายคืออะไรคะ
ศีรษะถูกกระแทกอย่างรุนแรง สมองถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก
หมายความว่าผู้ตายไม่ได้ตายเพราะตกลงมาจากที่สูงใช่ไหมคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
คุณรู้จักผู้ตายได้ยังไงคะ
ผมเคยมีเรื่องกับเขามาก่อน ใครๆก็รู้ว่าเขาร้ายมาก ตอนพวกเราจับกุมเขาจะต้องระวังตัว
แกอีกแล้วเหรอ ไปหรือเปล่าฮะ จับอะไรกัน ให้คนเลย
เจ้าหน้าที่
เฉียนจะไปหรือไม่ไปฮะไม่ไปจะฆ่าตัวตายนะจะไปไม่ไป
โอ้ยอย่านะ
ไปสิ
แล้วทำไมผู้ตายถึงมีเรื่องกับพวกคุณล่ะคะ
เขาไม่ยอมให้จับกุม
พ่อค้าหาบเร่ถูกจับจะมีผลยังไงบ้างคะ
ปรับเงินยึดของเข้าหลวง
หมายความว่าผู้ตายต้องการหลบเลี่ยงผลลัพธ์ที่จะตามมาจึงมีเรื่องราวกับพวกคุณหลายครั้งแล้วล่ะสิคะ
ครับ
ขณะเกิดเหตุ คุณพูดกับผู้ตายหรือไม่ว่า โดดสิแน่จริงโดดเลยถ้าแกโดดลงไปเราจะปล่อยแกไป
ผมพูดครับแต่ว่าผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
หมายความว่าคุณไม่ได้คิดจะให้ผู้ตายโดดลงจากที่สูงใช่หรือไม่
เปล่านะครับผมเพียงแค่อยากให้ผู้ตายรู้ว่าถ้าโดดลงไปจะเกิดผลที่รุนแรงตามมา
ศาลที่เคารพ ผมมีบันทึกการทำงานใน1 ปีของจำเลยทั้งสองคนและข้อมูลที่ผู้ตายร้องเรียนว่าจำเลยใช้อำนาจในทางมิชอบ
เชิญฝ่ายโจทก์ซักพยานต่อได้
นอกจากในหน้าที่ที่ทำให้คุณมีเรื่องวิวาทกับผู้ตายแล้ว ยังเพราะว่าผู้ตายร้องเรียนคุณทำให้คุณถูกสอบสวนจึงรู้จักผู้ตายใช่หรือไม่
ครับ
ใน1 ปีที่ผ่านมาบันทึกการทำงาน20 ครั้ง มีอยู่12 ครั้งที่คุณจับผู้ตายสำเร็จ ไม่ทราบว่านี่เป็นสถานการณ์ปกติหรือไม่
ผมเอาไปทำงานตามปกติเห็นพ่อค้าหาบเร่ก็ต้องจับกุมพวกเขาไม่จะตั้งร้านอยู่แถวที่เดิมผมไปจับกุมพวกเขามันไม่ปกติตรงไหน
ก่อนหน้านี้พยานเจ้าตาชูก็เหมือนกับผู้ตายทุกครั้งก็ตั้งหาบเร่ที่เดียวกัน แต่เขากลับถูกจับเพียง4 ครั้งไม่ทราบว่าทำไมจึงเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นได้
เพราะเขาวิ่งเร็วอะสิ
หรือเพราะว่าคุณตั้งใจจับกุมผู้ตายเท่านั้น
ผมเปล่านะ
ขณะเกิดเหตุ ผู้ตายได้แสดงให้เห็นหรือไม่ว่าเขาจะกระโดดจากสะพานลอยลงไป
เขาไม่ได้พูดอะ
ถ้าผู้ตายไม่ได้พูดว่าจะกระโดดลงไป แต่คุณกลับพูดว่า โดดสิ แน่จริงก็โดดเลย ถ้านายโดดลงไปฉันจะไม่จับนาย เป็นการสนับสนุนให้ผู้ตายฆ่าตัวตาย
เขาไม่ได้พูดแต่พฤติกรรมของเขาคือกำลังจะเตรียมโดด
ถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าผู้ตายกำลังเตรียมจะทำพฤติกรรมที่อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้คุณกลับไม่ได้ยับยั้งในทางกลับกันคุณกลับผลักดันให้ผู้ตายทำพฤติกรรมนั้นเท่ากับสนับสนุนให้ผู้ตายฆ่าตัวตาย
ผมเปล่า